ในส,สวนสัตว์อิมซูวางดัสเรแรดดสันสนัสฮอนสิงโตแดร์โลเวเสือเดอะไทเกอร์นกกระจอกเทศแดร์สตราวส์มา้ดาดัสเฟด ลิงแดออัฟฟ์แมวน้ำแดอซีฮุนเพนกวินแดอพินกวินหมีแดอแบร์ช้างดแดอเอลฟันตมาลายดาซีบรายีราฟดีเจีราฟแล้วพบกันใหม่บิสไกช์เจ๊